ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit อนิเมะ TH กันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของ Drift หุ่นยนต์ซามูไรจากภาพยนตร์เรื่อง Transformer นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Drift นะครับเป็นหน่วยคอมมานโด แม้ว่าเขาจะไม่พยายามปกปิดอดีตในฐานะดีเซปติคอนแต่เขาก็อยากปล่อยให้ดาบของเขาพูดแทน จุดแข็งของ Drift นะครับนั่นก็คือการชำนาญเรื่องเพลงดาบและความสงบในการต่อสู้ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่มืดมนกับออโตบอทแต่ดริฟนะครับก็ยังคงสงบ สง่างามและรอบคอบ มักจะใช้เวลาในการฝึกการใช้ดาบของเขา และพูดไฮกุเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ การออกจากกลุ่ม Decepticon ซึ่งมันไม่ได้แก้ไขทุกอย่างสำหรับดริฟเนื่องจากว่าเขานั้นยังมีความแนวโน้มที่จะคลั่งไคล้ความก้าวร้าว หากว่าตกใจหรือหวาดกลัว ซึ่งสิ่งนี้นะครับดริฟก็ได้ทำการแก้ปัญหาให้อย่างรวดเร็ว โชคดีนะครับที่เขาได้ทำสมาธิเพื่อเสริมทักษะเรื่องดาบของเขา และตัวดริฟนะครับหวังว่าจะระงับความโกรธได้ แต่ท้ายที่สุดนะครับดริฟก็คิดว่าตัวเองเป็นดีเซปติคอนที่ตายเหมือนกับเมกาตรอน การร่วมทีมกับออโตบอทที่เก่งกาจที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องเริ่มต้นที่ดีที่สุด แต่โชคดีนะครับที่ดริฟได้รับใช้โดยตรงภายใต้ออ t ติมัสพรามซึ่งเขาหมายถึงอาจารย์หรือเซนเซของเขา เมื่อรู้ว่ามีความหวังเมื่อใดก็ตามที่หัวหน้าออโตบอทอยู่ใกล้ๆดริฟนะครับจะทำตามที่ออ t ติมัสสั่งไปถึงที่สุด และเขาไม่คิดมากกับความพยายามของบับเบิลบีในการเป็นผู้นำของออโตบอทเนื่องจากว่าอายุยังน้อยและขาดระเบียบวินัยของนักรบ และบางครั้งนะครับก็ได้ร่วมมือกับไดโนบอทสลักไอที่มันเป็นไดโนบอทจำพวกไทรเซราทอปครับผมไดโนเสาร์ที่มีเขานั่นเอง ส่วนประวัติในภาพยนตร์เรื่อง Transformer Age of Extinction Drift นะครับเป็นหนึ่งในออโตบอทที่หลบซ่อนตัวบนโลก หลังจากที่มนุษยชาติหันมาต่อต้านออโตบอทสำหรับความไม่พอใจของดริฟนะครับนั่นก็คือบับเบิลบีนั้นได้เข้ามาเป็นหัวหน้าออโตบอทแทนออ t ติมัสพรามต่อมานะครับดริฟก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อออ t ติมัสพรามนั้นได้กลับมา และประกาศว่ามีความหวังหลังจากทั้งหมดนั้น ถึงแม้ว่าฮาวนะครับจะสาปแช่งมนุษย์ว่าเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับแต่ว่าดริฟนะครับก็ได้สงสารมนุษย์ โดยท่องไฮกุเกี่ยวกับการทรยศของมนุษย์อย่างน่าเศร้า ซึ่งดริฟนะครับไม่ค่อยถูกกับฮาวสักเท่าไหร่ และทั้งสองนะครับก็เกือบจะถูกปะทะกัน
พวกมนุษย์โลก หน้าวายหลังหลอกเผลอเป็นแหวงกัด
อ้าวค้นหาเข็มทิศในใจ ความภักดีคือดอกไม้บอบบางท่ามกลางพายุความกลัวและความโลภ
กล้าบ้าอะไรของแก
บทโลงไฮกู
ไปโลกสวยไกลๆไม่งั้นจะเอาระเบิดยัดปาก
ลองดูสิถ้าอยากตาย
มาเจ้ากวี จัดมา
ก่อนที่จะมีความสนใจของพวกเขาจะหันมาที่ตัวเอกของเราที่มีชื่อว่าเคทเยเกอร์หัวหน้าครอบครัวครับผม
คุณพระช่วย เออใช่ฉันมันไม่ปกติแล้วช่วยทีเถอะ
ต่อมาในคืนนั้นนะครับดริฟก็ได้รายงานอย่างน่าเศร้าว่าพวกเขานั้นคือออโตบอท5คนสุดท้าย และแจ้งให้กับออ t ติมัสพามถึงการจำกัดของบับเบิลบีในฐานะผู้นำในระหว่างที่เขาไม่อยู่ดริฟนะครับอดใจที่จะแสดงความไม่พอใจต่อความเป็นผู้นำและความไร้วุฒิภาวะของบับเบิลบีโดยอ้างว่าออโตบอทที่อายุน้อยกว่าจะนำความอับอายมาสู่กลุ่มออโตบอทนะครับหลังจากนั้นก็เกิดการปะทะกันระหว่างบับเบิลบีกับดริฟนะครับหลังจากนั้นดริฟก็ได้เอาดาบนะครับมาจ่อคอบับเบิลบีและพูดว่า
เซนเซขณะที่ท่านหายไป บับเบิลบีขึ้นสั่งการแทน โดยที่ตัวเขาเองก็ไร้ซึ่งคุณสมบัติคู่ควรใดๆ รวมถึงวินัยในการเป็นนักรบ ยังนิสัยเหมือนเด็ก
ลองโดนเด็กตืบดูไหมล่ะ
เขาทำเสื่อมเสีย
แพ้เสียหมา
ฉลาดแท้ มีแต่ข้าหรือที่เป็นปราชญ์อย่างรู้เบื้องหลังดวงตาใสซื่อของเจ้าว่าคืออะไร
ต่อมานะครับดริฟก็ได้เข้าร่วมในภารกิจของเคสในการแทรกซึมเข้าไปหน่วย KSI โดยให้ข้อมูลอันมีค่าแก่มนุษย์ก่อนปฏิบัติการดริฟได้เข้าร่วมในการโจมตีที่สถานดังกล่าวต่อมานะครับก็ได้ข่าวการเสียชีวิตและการสูญเสียอวัยวะอย่างโหดร้ายของแรชเชตดริฟนะครับก็ได้ใช้โหมดเฮลิคอปเตอร์เพื่อยกบับเบิลบีผ่านชั้นบนของอาคารเพื่อช่วยเหลือเคสจากฮาร์ลอดเอ็ดทิงเกอร์ในไม่ช้านะครับพวกออโตบอทก็หนีไปอีกครั้งดริฟนะครับไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้ระหว่างออปติมัสพามและกาวาทอนได้เมื่อมีการยิงขีปนาวุธของหุ่นโดรนของ KSI ซึ่งทำให้ออโตบอทนะครับแยกตัวออกจากออปติมัสพามและล็อกดาวน์นะครับก็ทำการจับออปติมัสและเทสซาได้ต่อมานะครับเคสเยเกอร์ดริฟและกลุ่มออโตบอทตัวอื่นๆได้ทำการแทรกซึมเข้าไปในยานของล็อกดาวน์ ต่อมานะครับเมื่อออโตบอทรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากการหลบหนีออกจากยานของล็อกดาวน์ออปติมัสประกาศว่าพวกเขาจะออกจากโลกและทิ้งมนุษยชาติไปตามกรรมของพวกเขาดริฟนะครับไม่ได้คัดค้านคำสั่งของผู้นำแต่สกัดกั้นการส่งสัญญาณจากโจชัวจอยที่กำลังขนย้ายโดรนของ KSI และกาวาทอนไปยังโรงงานของเขาในประเทศจีนหลังจากที่เคสเยเกอร์ได้ทำการเตือนโจชัวถึงอันตรายความน่ากลัวของกาวาทอนซึ่งดริฟก็บอกนะครับว่ายานที่พวกเขาได้มานั้นสามารถข้ามทวีปไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่กลุ่มออโตบอทนะครับได้บินมาถึงประเทศจีนพวกเขาได้ทำการช่วยโจชัวจอนเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ออกจากพื้นที่ก่อนที่พวกกลุ่มดิเซปติคอนและกาวาทอนนั้นจะพบเจอเอาต่อมานะครับดริฟก็ยังอยู่กับออปติมัสและคอสแฮร์เมื่อยานของพวกเขานั้นถูกโจมตีโดยกลุ่มหุ่นยนต์ KSI ของกาวาทอนซึ่งสงครามนี้นะครับออปติมัสพามก็เลยต้องใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายของเขานั่นก็คือกลุ่มไดโนบอทในขณะที่ออปติมัสพามเอาชนะอันอย่างน่าลำบากกับกิมล็อกในการต่อสู้หลังจากที่ออปติมัสได้ทำการชนะกิมล็อกนะครับพวกไดโนบอททั้งหมดก็ได้เข้าร่วมต่อสู้กับกลุ่มออโตบอทและดริฟนะครับก็ได้ขี่ไดโนบอทที่มีชื่อว่าลักเพื่อทำการต่อสู้กับกองทัพของกาวาทอนจำนวนมากในฮ่องกง
สลัก
ซึ่งดริฟนะครับเสียดาบไปข้างหนึ่งในระหว่างการต่อสู้กับหุ่นของ KSI 2 ตัวต่อมานะครับดริฟก็ได้พาครอบครัวเคสเยเกอร์และโจชัวออกจากเมืองล็อกดาวน์นะครับได้เข้ามาขัดขวางเพื่อจับตัวพวกเขาทั้งหมดออปติมัสพรามบับเบิลบีและเคสเยเกอร์เอาชนะล็อกดาวน์ได้ในไม่ช้าดริฟนะครับได้รับมอบหมายจากออปติมัสพรามว่าให้ดูแลครอบครัวเยเกอร์ก่อนที่ออปติมัสนั้นออกจากโลกไปนะครับส่วนในจักรวาลภาพยนตร์เรื่อง Transformers The Last Knight นะครับซึ่งดริฟนะครับมีบทบาทบนโลกตั้งแต่ทศวรรษปี 1860 โดยทำงานร่วมกับซามูไรบอทและกลุ่มซามูไรในญี่ปุ่นด้วย ในช่วงหลายปีนับตั้งแต่ออปติมัสจากโลกไปดริฟก็ไปหลบภัยที่ลานเก็บขยะของเคสเยเกอร์กับออโตบอทตัวอื่นๆ เขาก็ยังใช้โหมดยานพาหนะและสถานการณ์ซบเซาเขาก็ได้ใช้เวลาว่างกับการฝึกดาบและฝึกการทรงตัวแบบใช้สมาธิ ซึ่งบางครั้งนะครับเหล่ามินิไดโนบอทก็ได้มารบกวน ซึ่งทำให้ดริฟนั้นไม่พอใจ เขาแสดงความดูถูกเหยียดหยามในฐานะสหายของเขาพอๆกัน หลังจากนั้นเมื่อเดย์เทเตอร์พ่อค้าอะไหล่ต่างๆได้ปรากฏตัวขึ้น แม้ว่าจะเห็นด้วยกับคำแนะนำของฮาวให้จัดการเดย์เทเตอร์ทิ้งซะ แต่ว่าตัวเดย์เทเตอร์นะครับไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรกับน้ำมันร้อนๆของเขาในไม่ช้านะครับกลุ่ม Decepticon และหน่วยทหาร TRF ก็ได้พบที่หลบภัย และพวกเขานะครับก็ได้หนีไปพร้อมกับ Bumblebee Crosshair Cade Yeager Jimmy Willie Isabella และ Squeak เพื่อทำการไปที่เมืองใกล้เคียงกับการวางกับดักไว้ เมื่อพวกเขามาถึงนะครับพวกเขาพบอุปกรณ์ติดตามของ TRF ที่ติดอยู่บนตัว Bumblebee และปิดการใช้งานนะครับในระหว่างการต่อสู้นะครับซึ่ง Drift และ Crosshair ได้ทำการกำจัด Onslaught หุ่นยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่าและตัดขาสุดท้ายก็ได้ทำการตัดหัว หลังจากนั้นนะครับเมกาทอนก็สั่งให้ไนโตซุสกับบาริเคดนั้นล่าถอยจากการโจมตี หลังจากนั้นนะครับออโตบอทตัวอื่นๆ ก็ได้กลับไปที่ลานเก็บขยะเหมือนเดิม และรอเคสกับบับเบิลบีนั้นเดินทางไปที่อังกฤษนะครับ ต่อมานะครับเมื่อไซเบอร์ตรอนได้เข้ามาใกล้โลกและปรากฏตัวบนท้องฟ้าออโตบอทก็เห็นว่าในที่สุดเดย์เทเตอร์ก็ได้ยานของออโตบอทตามสัญญา ซึ่งยานลำนี้นะครับอดีตครับผมมันเป็นยานของเหล่าอัศวินที่ล็อกดาวน์ยึดไว้ที่เคยปรากฏตัวใน Transformer Age of Extinction นะครับ หลังจากนั้นยานของออโตบอทนะครับก็ได้บินไปที่ Stonehenge ที่ซึ่งพวกเขานั้นได้ร่วมมือกับมนุษย์และอัศวินผู้พิทักษ์ที่เหลือ ซึ่งออปติมัสนะครับก็กำลังจะกลับมาได้รวบรวมพวกเขาเพื่อทำการปกป้องโลก ในระหว่างการไปไซเบอร์ตรอน พวกเขาและออโตบอทตัวอื่นๆนั้นไม่รู้สึกประทับใจกับกองอัศวิน ซึ่งดิฟได้วิจารณ์คำว่า
แววตาดุดันเอาเรื่อง
ดูเหมือนพวกแอปโหดมากกว่า
อันนี้โหดของจริง
ท้ายเรื่องนะครับ กลุ่มออโตบอททั้งหมดและดริฟนะครับได้ทำการขึ้นไปบนยานของออโตบอทเพื่อทำการกลับไปที่ดาวไซเบอร์ทรอนนั่นเองครับ ส่วนอาวุธของดริฟนะครับ โดยความที่ว่าดริฟนั้นเป็นซามูไรอาวุธของเขานั่นก็คือ ดาบคาตานะเหล็กที่มีความคมมาก คมจนสามารถฟันหุ่นของ KSI ขาดเป็น 2 ท่อนได้ ปรากฏตัวใน Transformer Age of Extinction และ Transformer The Last Knight นั่นเองครับ ส่วนในร่างยานพาหนะนะครับ ซึ่ง Drift นะครับปรากฏตัวในรูปแบบของซุปเปอร์คาร์อย่างรถบูกติเวรอนสีฟ้าสลับดำที่ดูสวยงามมาก และในอีกร่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง Drift นะครับแปลงร่างเป็นโหมดเฮลิคอปเตอร์ได้แก่ Sikorsky S97 Raider โดยความที่ว่าเขาเป็น Triple Ranger ครับผม Triple Ranger คืออะไร Triple Ranger นะครับก็คือหุ่นที่สามารถแปลงร่างเป็นยานพาหนะได้ 2 รูปแบบ ก็คล้ายกับ Drift นะครับก็สามารถเป็นได้ทั้งซุปเปอร์คาร์บูกติและก็เฮลิคอปเตอร์ชิโรกี้ S97 เหมือนกัน ปรากฏตัวใน Transformer Age of Extinction 2. Mercedes-Benz AMG GTR สีแดงสลับดำ คันนี้ผมชอบมากเลย ดูมีความหรูหรา แล้วก็สไตล์ความสวยงามของ Mercedes นะครับ ปรากฏตัวใน Transformer The Last Knight นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือประวัติทั้งหมดของ Drift จากภาพยนตร์เรื่อง Transformer ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็คงเป็นคลิปของ Bumblebee ต่อเลยแล้วกัน ซึ่ง สิ่งที่คุณผู้ชมขอให้ผมเล่าเกี่ยวกับประวัติก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ซึ่งผมมีอีก 6 โปรเจกต์ที่คนขอมากันเยอะๆมาก ซึ่งใน part นี้ใครที่ดูอยู่อย่าเพิ่งขอมาเยอะๆนะครับ เอาไว้หลัง 6 โปรเจกต์จบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมขอให้คุณผู้ชมขออีกทีแล้วกัน เพราะว่าคนยิ่งขอเยอะนี่ยิ่งทำไม่หมดสักทีเลยครับ โอเคสำหรับผม Ruangrit อนิเมะ TH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า